สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับ คลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าในรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก 24 นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก 24 เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่1นะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นบุสลีสอบุญมีฤทธิ์ครับพบกับกาลิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมในพิกัด 102 ปอนด์นะครับบุสลีสอบุญมีฤทธิ์ครับหรือว่าเจ้าใบเงินเดชสิงห์ใต้ครับ159เซนติเมตรครับ15 ปีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับบุตรีตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าบูดุดันเลยนะครับประเภทเปิดเกมครับเดินจับเดินตีหมัดหนักศอกแรงนะกล้าแลกกล้าบวกแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนสีพลังลูกเจ้าพ่อกุมภกันที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ168เซนติเมตรนักชกวัย 16 ปีจากกรุงเทพมหานครนะครับเจ้าการิมตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับเป็นมวยจังหวะ2ครับประเภทตั้งรับจับทางนะครับในก็มีไล่แขนกดแขนแทงสู้นะจังหวะฝีมือจัดจ้านครับหลักเหลี่ยมตัวดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่พีเคแสนชัยนะครับล่าสุดที่ชกไว้นี่ก็แพ้คะแนนครับให้กับซูเปอร์แบงค์สอสุขสมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เข่ากับฝีมือนะประเภทมวยเข่าครบเครื่องเตะต่อยแรงเข่าในเหนียวเนี่ยก็ต้องที่เจ้าบุสลีนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางเตะตั้งขวางคาฝีมือจัดเนี่ยก็ต้องที่เจ้าการิมนะครับชกกันในพิกัด 102 ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบบุสลีสอบุญมีฤทธิ์ครับเตะขวาต่อยขวานะที่ตัวที่ดูหนักแรงกว่านะครับวงนอกมีลูกหนักนะครับวงในก็ดูแข็งแกร่งแข็งแรงอะนะครับเบียดไปเบียดมาท้ายๆนี่ดูว่าหัวจิตหัวใจนะครับของเจ้าบุสลีเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับเป็นมวยตัวเล็กนะครับแต่ดูแข็งแรงมากเปิดเกมต่อยหมัดฟันศอกปั้มตีนะครับดูมีลูกขยันมากกว่านะครับชอบบุสลีสอบุญมีฤทธิ์ครับดูแข็งแกร่งกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการออกชอบที่บุสลีนะครับ คู่ที่2ของรายการครับเป็นคู่มวยแก้มือล้างตาครับเสือภูมิตีน้อยคาชินครับต่อน้ำหนัก2ปอนด์ให้กับโจโฉบูมเด็กเซียนในพิกัด102กับ104ปอนด์นะครับเสือภูมิตีน้อยคาชินครับหรือว่าเจ้าเสือภูมิชอโชคเจริญการช่างครับ160เซนติเมตรครับ15 ปีจากนครราชสีมานะครับเสือภูมิตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับสูงยาวเลยนะประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงสูงยาวเข่าดีครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับฟอร์มสดเลยนะครับสำหรับทางของเสือภูมินะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ PK แสนชัยนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนจากกิจยุทธสุราชครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับเมื่อวันที่4ธันวาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นโจโฉบูมเด็กเซียนครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าโจโจ้สิทธิ์อาจารย์ต่ายครับ151เซนติเมตรครับ15 ปีจากจังหวัดชัยนาทนะครับโจโฉตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวาเป็นมวยอาวุธหนักแรงครับประเภทเตะขาต่อยหมัดนะหมัดหนักศอกแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งครับประเภทเข่าได้ฝีมือได้นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับเมื่อวันที่4ธันวาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะเคยชกกันมา1ครั้งครับวันนั้นก็เป็นฐานะของเจ้าเสือภูมินะครับที่เอาชนะมาได้แบบขาดลอยเลยนะครับวันนี้ก็ต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะครับซ้ายกับขวานะประเภทอาวุธหนักแรงกล้าแลกกล้าบวกหัวจิตหัวใจดีเนี่ยก็ต้องที่โจโฉนะครับประเภทมวยซ้ายสูงยาวเข่าดีเนี่ยก็ต้องที่เสือภูมินะครับชกกันในพิกัด102กับ104ปอนด์นะครับเสือภูมิต่อหนักให้2ปอนด์นะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบเสือภูมิตีน้อยคาชินครับ ต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะแต่ว่ารูปร่างช่วงชกนี่ดูไม่ได้ต่อนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มตีนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าสดมากนะครับตีต่อที่เบียดไปเบียดมานี่ดูว่าด้านของเจ้าเสือภูมิเนี่ยเขาจะใหญ่กว่านะครับ ช่วงหลังนี่ฟอร์มสดนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดที่ชกกันนี่ชนะมาแบบขาดลอยเลยนะครับวันนี้ต่อหนักให้2ปอนด์ดูว่าไม่น่าจะมีผลนะครับชอบเสือภูมิตีน้อยคาชินครับดูใหญ่กว่านะครับจะเอาชนะโจโฉบูมเด็กเซียนย้ำแค้นไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับออกชอบที่เสือภูมิตีน้อยคาชินนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับชัดชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับพบกับศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองในพิกัด129ปอนด์นะครับชัดชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ170เซนติเมตร26 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับชัดชัยตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาครับหมัดสวนศอกสวนแรงหลักเหลี่ยม IQ มวยดีนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเก๋าเลยนะครับแต่ว่าหยุดไปนานนะสำหรับทางของชัดชัยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ PK แสนชัยนะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้น็อกยกที่3ครับให้กับหนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยที่จังหวัดภูเก็ตครับเมื่อวันที่16มิถุนายนปี2565นะครับหายไปปีกว่าเลยนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองครับหรือว่าศิลาเงินชอชนะชัยครับ170เซนติเมตรครับ21 ปีจากจังหวัดพัทลุงนะครับศิลาเงินตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับประเภทอาวุธครบเครื่องนะเตะขวาต่อยขวาวงในปั้มตีแข็งแกร่งครับขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงประเภทนอกได้ในดีนะครับได้หนุ่มได้สดเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ลานาโฮมสเตย์จังหวัดพัทลุงนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนเพชรสุวรรณบูมเด็กเซียนครับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่15พฤศจิกายนนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็สดบทเก๋านะ129ปอนด์นะครับสดนี่อยู่ที่ศิลาเงินนะครับเก๋ากระดูกดีเนี่ยก็ต้องที่หน้าของชัดชัย หยุดไปปีกว่าเลยนะสำหรับรุ่นพี่อย่างทางด้านของชัดชัยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะประเภทฝีมือนะดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าเยอะนะครับวันนี้ถ้ามาสภาพร่างกายสัก 80% เนี่ยดูว่าน่าจะชนะได้นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่พีเคแสนชัยนะถ้าไม่ฟิตไม่พร้อมนี่ไม่ส่งชกแน่นอนนะครับดูว่ามาตรฐานความเชื่อถือจะดูดีกว่านะครับเบื้องต้นชอบไปที่ชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมก่อนนะครับดูเก๋ากว่านะครับจะเอาชนะรุ่นน้องครับอย่างศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์เดสรองไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบไปที่ชัดชัยพีเคแสนชัยนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่ปิดท้ายรายการครับเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพครับพบกับพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมในพิกัด102ปอนด์นะครับเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพครับหรือว่าเพชรมรกตมกชสุพรรณบุรีนะครับหรือว่าเพชรมรกตหนอนาคสุวรรณครับ150เซนติเมตรครับ15 ปีจากนครราชสีมานะครับเพชรมรกตตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทวงในแข็งแกร่งนะเดินบทเดินเบียดครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับฟอร์มหลังนี่ถือว่าสดมากนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนคิวทองเกียรติชงฤทธิ์ครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่9ธันวาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ158เซนติเมตร15 ปีจากจังหวัดบึงกาฬนะครับพันโทตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทตั้งรับจับทางเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงครับหลักเหลี่ยม IQ มวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่พีเคแสนชัยนะครับล่าสุดที่ชกไว้นี่ชนะคะแนนแสนรักสอสุจิมาวิทย์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับเมื่อวันที่4ธันวาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เข่ากับฝีมือนะประเภทมวยเข่าบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เพชรมรกตนะครับประเภทมวยฝีมือสายจัดจ้านเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เจ้าพันโทนะครับชกกันในพิกัด102ปอนด์เท่ากันนะครับถือว่าน่าดูมากนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางนะดูว่าทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่านะครับเพราะว่าชกอยู่ในรายการใหญ่อยู่ตลอดนะครับเจ้าเพชรมรกตนี่ดูว่าไม่ค่อยได้ชกกลางวันนะครับแล้ววันนี้มาต่อยกลางวันนี้ดูว่าน่าจะเสียเปรียบทางด้านของเจ้าพันโทนะครับก่อนที่จะเข้าถึงตัวกว่าจะตีได้ในต้องลุ้นท้ายๆนะครับคู่นี้ไม่รู้ว่าชก2พัก2หรือเปล่านะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมชอบมวยฝีมือนะชอบพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับสายจัดจ้านมากนะครับดูไวกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะมวยเข่าครับอย่างเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพไปได้นะครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบที่พันโทพีเคแสนชัยก่อนนะครับ สำหรับตัวเด่นเน้นนะครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมชอบเสือภูมิตีน้อยคาชินครับต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะแต่ว่ารูปร่างช่วงชกนี่ดูไม่ได้ต่อนะครับทีต่อทีดูใหญ่กว่านะครับไฟล่าสุดที่ชกกันในชนะมาแบบขาดลอยเลยนะครับมีลูกตื้อมีลูกขยันดีนะครับถึงตัวตลอดแน่นอนครับวันนี้จะเอาชนะโจโฉบุมเด็กเซียนยำแขนไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่เสือภูมิตีน้อยคาชินนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยครับประจำวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีการถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ